เซคิโอ รามอสกองหลังชื่อดังให้คำตอบหลังถูกถามเรื่องการเปรียบเทียบระหว่างลิโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดเซคิโอ รามอสกองหลังชาวสเปนของปารีสแซงต์แชร์กแมงยืนยันลิโอเนลเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาคือนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลเหนือคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกส สำหรับรามอสเคยร่วมงานกับโรนัลโดที่สโมสรเรอัลมาดริดช่วยกันคว้าแชมป์มากมายแต่ตอนนี้เขากำลังร่วมงานกับเมสซี่ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งรามอสก็ยอมรับว่าตอนนี้ในสายตาเขาเมสซี่กลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลไปแล้วรามอสกล่าวว่า ผมต้องทนทุกข์ในการเป็นคู่ต่อสู้ของเมสซี่มาเป็นเวลาหลายปีตอนนี้ผมมีความสุขมากที่ได้เล่นกับเขาเขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย